อ๋อโอเคได้ครับ
อ่าปี ปีนี้ปีนี้ก็มีโปรเจกต์รออยู่ถูกไหมตรงสำหรับสำหรับละครของเรา
ใช่ครับ ถ้าทุกคนได้ดูเมื่อกี้นะครับ ที่ไลฟ์สดหรือว่าพี่ๆทุกคนได้ดูครับ ก็ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากและได้เก็บมานานมากครับ
อ่า
ลิเกครับ
เป็นครั้งแรกเลย
ลิเก โอ้เป็นครั้งแรกในชีวิตต้องบอกว่า ไม่เคยอยู่ในหัวเกิดมา ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่มีคำว่าลิเกอยู่ในหัว แล้วก็พอได้มารู้รู้สึกว่าตอนแรกยังกังวลเลยนะ ว่ามันจะเหมาะสมไหมถึงขั้นคุยกับผู้ใหญ่เลยครับว่า พี่ผมผมเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะผมก็กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ย แต่พอได้ไปนอนคิดย้อนมองดูตัวเองใหม่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า สักครั้งในชีวิตลองดูแล้วกัน มันท้าทายมากถ้าทำออกมาให้มันดีที่สุด อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
โจทย์โจทย์
ต้องกลัวอะไรมากที่สุดในการที่มารับบทลิเกหรือว่ากลัวที่แบบเราเป็นแบบลูกครึ่งหรือหน้าฝรั่งที่คนมองว่าเป็นเป็นฝรั่งหรือเปล่าเกี่ยวไหม
คือกลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีครับ เพราะว่าเพราะว่าพอไปเรียนดูแล้วอะตอนแรกคิดว่ามันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาอ่านบทดูดีๆ แล้วลองไปคุยกับผู้กำกับแล้ว คือเขาโหมันยากมาก เพราะว่าในบทมันค่อนข้าง มีร้องรำลิเกค่อนข้างเยอะมากครับ แล้วพอเราไปเรียนดูแล้วมันมันทำให้เรารู้ว่ายากอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอ่ะ ผมก็เลยเรียนหนักมากครับ ร้องรำ มันโอ้โหมันมันยากจริง ๆ ผมยังท้อเลยนะท้อมากๆลองมาแล้วครับมีลองเรียนนะ
ได้ ได้ไปลองได้ไปลองมาแล้วใช่ไหม
แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ในละคร
อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่ายังต้องไปเรียนเพิ่มอีกครับมัน
แล้วเรื่องการออกลีลาท่ารำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดัดดัดประจำอะไรอย่างงี้ได้
ดัดตัว
ดัดมือครับเป็นประจำตอนนี้ก็ดัดครับดัดทุกวัน
ไหมอ่ะ ไหนอ่อนขนาดไหนครับ
มีแบบประมาณประมาณนี้ประมาณนี้
เออ ตั้ง ตั้งองค์โชว์ไปอีกเออ
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็นี่แหละคือสิ่งที่ที่ตั้งใจคือ คือคิดว่าเรารับมาแล้วอะเรารับเรารับ ละครเรื่องนี้มาแล้วก็เอาละ พูดกับตัวเอง เอาทำให้มันเต็มที่สักครั้งหนึ่ง
ก็เตรียมเตรียมเตรียมพร้อมกับคอมเมนต์อะไรไว้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ แต่คิดว่าผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เพราะว่าเราก็เริ่มจากไม่เป็นน่ะแต่ว่าคือ ก็ให้คำแนะนำกันได้ครับ ผมก็จะเรียนรู้ ไม่ว่าจะด่าผมยังไงก็ได้ หรือว่าจะติยังไงก็ได้ ผมก็จะเรียนรู้แล้วก็จะฝึกฝนต่อไป เพราะว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำและได้ลองมาทำดูก็อยากลองทำออกมาให้เต็มที่ที่สุด
ถือว่าท้าทายสุดในชีวิตกับการที่เรารับละครมาเลยปะ
ที่สุด ที่สุดแล้วครับนี่คือที่สุดของที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้ว
ถูกไหมว่าอันนั้นก็คือ
เอา
ซอฟไปเลย
วันทองนี่ว่ายากซอฟแล้วครับ
เออ
นี่คือต้องบอกว่า
เอาวันทองมาสิบเรื่อง
ใช่นี่คือลิเกคู่พระคู่นางนี่คือที่สุดแล้ว
เออ
เออ
ไหนมันจะมีสักนิด
สักนิดได้ไหม
เริ่มเริ่มมีหรือยังเริ่ม
ไหมอะก่อน
โอ้โหมันมันเป็นเพลงแบบยุคเก่าครับแล้วแล้วผมไปลองเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากอย่างเงี้ยก็เพิ่งเรียนไปครั้งเดียวเองร้องไม่ทันแต่รำประมาณ
มีมาหรือยัง อ๋อ เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นลิเกโบราณด้วย
โบราณครับเป็นพีเรียดครับก็ ประมาณรอห้าประมาณนี้ครับ
เห็นว่าช่วงนี้ถ่ายละครค่อนข้างจะหนักคือทำงานเจ็ดวันเลยเหรอตรง
เจ็ดวันครับตอนนี้คือโอ้โหทำงานด้วยแล้วก็มีงานอีเวนต์อื่นด้วยแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ภูมิใจมากคือเพิ่งซื้อบ้าน
เออ
ใช่เป็นบ้านเป็นบ้าน บ้านหลังแรกในชีวิตครับที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็กๆก่อนเข้าวงการอีกด้วยซ้ำครับว่าอยากมีบ้านให้แม่แล้วตอนนี้ก็ไปดูบ้านแล้วก็จองเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เลยต้องปั่นเงินเป็นพิเศษเลย
ปั่นเงินก็รับงานครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับทำได้ทุกอย่างครับ
เออ โอ
แล้วคอน
ก็
้
โด
ผ่อนบ้านครับต่อไปครับ
คอนโดล่ะครับตรงคอนโดที่เราซื้อไว้ก็ขายไหม
คอนโดก็ปล่อยแล้วเรียบร้อยครับใช่ครับ
อ๋อซื้อบ้านมากกว่า
อย่างบ้านมองราคาเท่าไหร่คะเท่าไหร่ราคาบ้าง
โอ้โหก็ค่อนข้างสูงครับสูงสูงครับก็ต้องผ่อนครับ
แปดหลักไหมแปดหลัก
แปดหลักคือ
สิบ
สิบล้าน
ใช่ครับแปดหลัก
อันนี้เป็นบ้านสำเร็จรูปเลยปะครับหรือว่าเราต้องมาทำอะไรใหม่
เป็นบ้านเป็นโครงการสร้างใหม่ครับแล้วเราก็ต้องแต่งอีกครับ
อันนี้คือยกครอบครัวไปอยู่นี่เหรอคะหรือ
มองมองว่าแถวไหน
ก็คงจะแม่ครับหลักๆคือแม่แน่ๆคือบอกแม่ไว้แล้วเลยครับก็อยากให้แม่ คือผมอยู่วงการมาอยู่กับพวกพี่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับก็ เนี่ยแหละวันนี้มีบ้านแล้วแล้วก็อยากพาแม่ไปเห็นบ้านหลังแรกด้วยแล้วก็อยากให้พี่ๆเนี่ยผมว่าพี่ๆก็คงจะเห็นผมมาตั้งแต่แรกก็คงภูมิใจแทน
เออ
พี่พี่ไปอยู่ไหมล่ะ
ชวนนะจริงๆจะชวน
บ้านเลยเหรอ
ถ้าไปได้ไปนะผมจะเลี้ยงทุกคนเลยนะจริงๆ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 
โอ้ยจริงเหรอ
แต่พวกพี่ทำเป็นคอกได้นะ
เพราะว่าพวกพี่อยู่กับผมมาตั้งแต่วันแรกเลย
พวกพี่อยู่เป็นคอกก็ได้
กว่าจะหา
ไปได้ครับหมดนี่เลยครับแต่มีงบให้ห้าร้อยบาทนะครับพูดเล่นพูดเล่น
กว่าจะหานานไหมครับกับทำเลที่มันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยกับบ้าน
ก็ก็หาไม่นานครับเพราะว่าก็จะชินอยู่ในแถบแถบนั้นเราก็เลยอยากใช้ชีวิตอยู่แถบแถบนั้นก็เลยเลือกที่นั่นครับ
เตรียมใจงบบานหรือยังคะ
โอ้โห เตรียมใจทำงานครับตอนนี้คือพร้อมทำงานทำทำงานทุกอย่างเลยครับ
เตรียมใจทำงาน
ครับมี plan ตอนไหนครับ
เออ
พี่ตรงค่อนข้างจะทุ่มเท
กับบ้าน
ตัวกับบ้านนี้
หลังนี้
ใช่ครับคิดว่าตอนนี้ทุ่มเทบ้านแล้วครับก็ ที่ผ่านมาไม่เคยมีหนี้สินอะไรไม่เคยไม่เคยผ่อนอะไรเลยนี่คือการผ่อนครั้งแรกในชีวิตด้วย
เป็นหนี้ครั้งแรก
เป็นหนี้ครั้งแรกครับ
ตั้งใจจะปิดภายในกี่ปีคะ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ตั้งใจจะปิดภายในกี่ปีคะวางแผนเอาไว้
โอ้โหต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลาครับเพราะว่ามันก็เป็นเงินค่อนข้างเยอะครับเราก็ไม่ได้มีเงินสดเยอะขนาดนั้นครับก็ก็ต้องทำงานแลกมาแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าบ้านหลังใหม่เป็นยังไงบ้างครับตรงแบบมีพงมี plan จะ
โอ้ใช้เวลาครับตอนนี้กำลังตั้งเสาอยู่เลยครับโครงการตั้งเสาใช้เวลาครับใช้เวลา
โอเค
ไหม
ก็คงน่าจะเป็นปลายปีที่อาจจะได้สำเร็จรูป
ใช่ครับคิดว่าอย่างนั้นครับคิดว่าอย่างนั้น
แต่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงที่แบบเห็นแล้วแบบมันภูมิใจในตัวเองแม้แบบเออ
ตรงมองกลางลูก
ใช่ภูมิใจครับเห็นแล้วก็ภูมิใจคือคือ
ตรงมองกลางมองกลาง
ตรงมองตรงลูก
มันมองย้อนมาตั้งแต่วันแรกอะตั้งแต่เข้าวงการนะครับเรามาตั้งแต่เริ่มแล้วเราก็ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยจนทุกวันนี้เฮ้ยเราเริ่มผ่อนบ้านได้ ผมว่าคนที่อยู่ข้างหลังผมคงจะภูมิใจครับผม
ครับพอได้ไปบอกข่าวดีกับคุณแม่คุณแม่เป็นไงบ้าง feedback
แม่ก็ดีใจมากแต่แม่ก็ ก็กลัวว่าแม่จะไม่มาครับเพราะแม่อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือคนคนอีสานนะครับคือเขาได้ได้พูดกับข้างบ้านเขาเขาได้ขับมอไซค์ไปตลาดเขา แล้วการที่เขามาอยู่กรุงเทพแล้วเขาต้องแบบมาอยู่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยผมก็เขาผมว่าเขาก็คงไม่รู้ว่าจะมีความสุขเท่าอยู่บ้านไหมอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้แม่ต้องขึ้นมากรุงเทพเพื่อมาดูแลบ้านดูแลคนงาน
อ่าอย่างนี้เหรอ
คิดว่าแต่คิดว่าพอบ้านเสร็จแม่น่าจะมาครับแม่น่าจะมาแน่ๆแต่ว่าจะอยู่ยาวไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ
อะไรอย่างเงี้ยแทนเราไหม
แล้วแต่เขาเนาะ
ใช่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาแล้วแหละครับ
ประสบความสำเร็จแล้วถือว่าเป็นการมองอนาคตไปในตัวไหมกับบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ย
มองครับจริงๆก็มองไกลครับก็ต้องหาอะไรทำเพิ่มหลายๆอย่างครับก็มีโปรเจกต์หลายอย่างครับในปีนี้เดี๋ยวมีทำผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นด้วยนี่ครับคิดว่าคิดว่าเร็วๆนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงผลิตอยู่ครับ
อ่า
แล้วก็มีทั้งขายเสื้ออีกคือก็ทำงานนอก หลายๆอย่างด้วยครับมันมองไปไกลอ่ะมันเราก็ไม่ได้มองแค่เฮ้ยในอาชีพนี้อย่างเดียวคือเราก็ทำอย่างอื่นเสริมด้วยแต่ว่าอาชีพนี้เราก็จะตั้งใจอยู่ครับ
เหนื่อยไหมทำงานหนักคนเดียวแบบเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยไหมมันมันมันก็เหนื่อยครับแต่ว่ามันยังมีสิ่งมันยังมีภาระอยู่ครับพอตอนนี้มันเริ่มมีภาระแล้วเราต้องเราต้องยอมแลก
อืม ครับ
เนาะเพื่อที่ให้ให้ภาระนี้มันจบก็คือบ้านเนี่ยครับเราก็จะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ตรงให้กำลังใจตัวเองไงครับ
ก็ ก็คงจะโทรหาแม่ครับโทรหาแม่โทรหาแม่ครับ ก็แม่คือที่สุดแล้วครับ
ครอบครัวคือที่สุด
ใช่ครับแม่คือที่สุดแล้ว
แล้วตอนนี้โฟกัสอะไรเป็นหลักครับ
โอ้ตอนนี้ละครนะยากมากยากจริงๆ
ค่ะ
บอกงี้เลยว่ายากมากๆผมเพิ่งถ่ายไปได้แค่ห้าคิวเองอะ
อ่า
คือห้าคิวนี่ก็ถ้าทุกคนได้ดูใน story ผมหรือดูจะเห็นแผล ที่แบบว่ามีผื่นขึ้นเนี่ยโอ้โหนั่นคือแบบว่าที่สุดทุ่มเทมากผมไปแบบว่า ไม่ว่าคือกองก็บอกว่าเฮ้ยพอแล้วนะพอแล้วผมก็บอกไม่เป็นไรเอาพี่แผลมันหายได้ผมก็จะทำออกมาให้เต็มที่คือเรื่องนี้คือทุ่มชีวิต
อ่า
ครับแต่
ต้องบอกว่าทุ่มชีวิตจริงๆ
แต่ตัวตรงโอเคสบายดีใช่ไหม
ก็ <laughs> มันรู้ว่าไม่ค่อยสบายก็พักผ่อนเหมือนพักผ่อนน้อยด้วยครับหลายๆ
อ๋อไม่ค่อยสบาย
อากาศอากาศมันเปลี่ยนด้วยเนาะตรง
อย่างครับ ใช่ครับพักผ่อนน้อยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย
โอเค
โอเค
มีอะไรไม่สบายอยากจะพูดไหมครับ
ครับผม
บอกคุณแฟนหน่อยว่าอากาศเปลี่ยนที่นี่หมอกเยอะ
หรือแบบบางทีเจอเขาอาจจะเป็นห่วงอะไร
หมอกเยอะ
อ่า
ครับผมก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆด้วยครับขอบคุณไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเลยครับที่ที่เพิ่งเข้ามาหรือเข้าหรืออยู่มาตั้งนานแล้วครับก็ ก็คือเรานึกถึงพวกเขาเสมอ
ครับ
ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนก็ก็นึกถึงพวกเขาเสมอครับเพราะว่า คือเมื่อก่อนอ่ะผมโอ้โห คนเก่าๆผมก็ยังเห็นอยู่จนถึงทุกวันเนี้ยหรือว่าคนใหม่เพิ่งเข้ามาเราก็ยินดีต้อนรับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพวกเขาคงไม่มีผมในวันนี้เหมือนกันหรือว่าไม่มีพวกพี่ก็ไม่มีผมในวันนี้เหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณ
ตอนนี้นะ
ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะขอให้ทุกคนมีความสุข
ได้ครับ
ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่กันเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีวันตรุษจีนด้วย
ตรุษจีนด้วยไหมครับวาเลนไทน์ด้วยไหมครับ
วาเลนไทน์ด้วยครับ
เพราะวาเลนไทน์
<laughs> โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
วาเลนไทน์วันนี้ทำงานใช่ไหมครับตรง
ครับ
ปีนี้ทำงาน
ปีนี้น่าจะเห็นน่าจะรับงานแล้วครับเห็นผู้จัดการบอก
ฝั่งนู้นก่อนลูก
ตอนนี้นะลูกหนึ่งสองสามอาร์ตลบไปอาร์ตอาร์ต ลบ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ฉันก็อ้อมเก่งนะ ฉันก็อ้อมเก่ง ตรงครับ สัญญาได้ไหมว่าพร้อมเมื่อไหร่เรามาคุยกันอีก
อะไรนะ
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันอีกรอบเนาะ
ได้
ตรงตรงกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสอง
มาตรงนี้ก่อนนะ
โอ้ย
ตรงต้องพี่หลุย ห้าแล้วจ้ะครบแล้วเรียบร้อย
ตรงมองกล้องพี่นะ
ตรงมองก็
หนึ่งสองยิ้มลูก
ตรงมองก็คนเก่าๆหน่อย
แรงมาก
ให้กำลังใจตรงๆหน่อย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ
เฮ้ยขอบคุณนะครับที่สถานที่สุด
<laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ไม่ต้องร้องตรงไม่ต้องร้องอย่าพี่ซับน้ำตาให้
ตรงไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
เอาหรอตรงคิดเองเหรอ
ตรงคิดไปเอง
ตลกอ่ะ ตลกอ่ะ พี่ต้อง
นี่
สบายดีไหม
ถ่ายรูปกันเถอะ
แล้วอ่านก็บอกว่าคุณอะไรนะ